คุณตัดเหล็กกันแบบไหนครับ หลายคนนะครับอาจจะมีปัญหาในการตัดเหล็ก ซึ่งไม่แน่ใจว่าจะใช้เครื่องมือไหนนะครับในการตัดเหล็ก วันนี้เราจะมาทดลองด้วยกันครับ ขอต้อนรับสู่ Labขี้โม้ ซึ่งเครื่องมือ 3 อย่างที่เราจะเอามาทดลองในวันนี้ครับรับรองหน้าตาไม่เหมือนกันเลย วิธีการตัดก็ไม่เหมือนกันครับผม ซึ่งแต่ละเครื่องน่าจะให้ผลลัพธ์ที่ต่างกันนะครับ วันนี้รอยตัดจะเป็นตัวตัดสินหรือเวลาของคุณ เครื่องแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะเสกเข้ามานะครับช่วง ตัวนี้นะครับ ไฟเบอร์ตัดเหล็ก ทุกท่านอาจจะคุ้นเคยกันแล้ว แต่วันนี้เราจะมาลองตัดประชันกับเครื่องตัดอีก 2 แบบนะครับ ตัวที่ 2 นะครับ เดี๋ยวไปกันเลยช่วง ปุ๊บเครื่องตัดเหล็กแห้งนะครับ หรือ Metal Die Cutting นะครับผม ตัวนี้ลักษณะการตัดก็คือจะไม่มีประกายไฟนะครับ หลายคนอาจจะเคยลองใช้แล้ว แต่เดี๋ยววันนี้อาจจะได้เทียบกันนะครับ ตัวที่ 3 เลยดีกว่าฮะ ครับผมชวบ bandsaw นะครับ หรือเลื่อยสายพานนะครับผม ตัวนี้ ได้ยินว่าการตัดค่อนข้างเนี้ยบ แต่ตัวผมเองก็ไม่เคยลองนะครับ เดี๋ยววันนี้เราเอาไปลองพร้อมกับท่านผู้ชมนะครับ ครับผมไปกันเลยครับ let's go ต่อไปเราจะมาวัดความแม่นยำกันนะครับ โดยเราจะใช้เวอร์เนียร์วัดนะครับที่2 เซนติเมตรนะครับ เดี๋ยวเราจะตั้งเวอร์เนียร์ที่วัดไว้ที่เลข0นะครับ เดี๋ยวดูรอยตัดครับผม โอเคครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเทสการตัด 45 องศากันก่อนนะครับ โอเคครับ เล่นเอาเหนื่อยเลยครับผม 3 ตัว แต่ว่าทุกท่านคงมีในใจแล้วว่าชอบแบบไหน ตัวไหนประหยัดเวลา ตัวไหนประหยัดต้นทุน หรือตัวไหนถูกใจของทุกท่าน เลือกเอาตามสบายเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อน คลิปหน้าเจอกัน iTOOLMART และ LABขี้โม้ สวัสดีครับ
อย่าลืมติดตามเนื้อหาสาระดีๆจาก iTOOLMART แล้วอย่าลืมกด Subscribe ตรงนี้นะคะ แล้วพบกันครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ